วันนี้มาชมการอาบน้ำพ่อพลาย เอกชัยนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนครับ ตอนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวเริ่มมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ ขณะนี้เวลาก็ เจ็ดนาฬิกานะครับ สิบนาที แล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อให้ผู้คนเนี่ย ได้มาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพลาย นะครับ อ่า ก็ ชมการอาบน้ำพ่อพลายกันไปก่อนนะครับ ภาพจากกล้องอาจจะแสง ไม่ได้เท่ากับ ของจริงนะครับ ถ้าใครอยากจะชมบารมีพ่อพลาย จริงๆก็เข้ามา ชมได้นะครับ ที่ ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ เบอร์ตรงของคุณธนบดีสมสุขนะครับ เป็นประธานศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำผู้ครอบครองและก็ผู้ดูแลพ่อพลายเอกชัยโดยตรงเลย นะครับ
ติดตามรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ถ้าเกิดของจริงเนี่ยท่านจะเห็น
จากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศจีนตอนล่าง
ทุกอย่างที่
ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนคลื่นในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน
ชัดเจน อันนี้พ่อพายมาทักทายนะครับ
โดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร
พ่อพายมาทักทาย พ่อพายมาทักทาย
ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ตอนเช้าหรือตอนกลางวันเราจะให้พ่อเนี่ย
ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและน่าน
มาอยู่ที่ลานปูนนะครับเพื่อ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบุรีรัมย์หนองบัวลำภู
ความสะอาด ในการดูแลในการทานอาหาร แล้วก็เย็นๆ หรือถ้ามีฝนตกมาฉุกเฉิน ก็จะย้ายท่านไปอยู่ที่หลักดินนะครับ
อุดรธานีนครราชสีมาบุรีรัมย์และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรี
ท่านมีความมหัศจรรย์ตั้งหลายอย่างนะครับตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่ศูนย์ช้างช้างทองคำนะครับจากเป็นดินเป็นทุ่งนา
ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ก็เป็นสถานที่ที่เหมือนสวรรค์ของช้างนะครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีจันทบุรีและตราด
มีโรงเรือนเลี้ยงช้าง
ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว
มีฟาร์มหญ้า
สิบห้าถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นะครับ ตลอดระยะเวลาสิบหกปีที่ผ่านมา
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ในการก่อตั้งศูนย์ช้างช้างทองคำของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีเนี่ย
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร
ได้ช่วยเหลือชีวิตช้างมากมายนะครับ ได้ทำประโยชน์เพื่อช้างมากมายนะครับ แต่หลายท่านอาจจะไม่เคยทราบ ไม่เคยทราบรายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับศูนย์ช้างช้างทองคำนะครับ ซึ่งช้างทองคำมีสิ่งที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งที่ดังมากไปทั่วโลกก็คือการผลิตกาแฟขี้ช้างมาเพื่อไถ่ชีวิตช้างดูแลช้างสร้างโรงเรือนให้ช้างนะครับ ซึ่งเราก็ทำให้เห็นแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้ง ช้างทองคำมาแล้วก็ผลิตกาแฟขี้ช้างตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเนี่ย เราก็ได้สร้างเงินมหาศาลนะครับสร้างโรงเรือน ลงทุน ให้กับช้างแทบทั้งหมดเลยนะครับหลังหักค่าใช้จ่ายก็ สร้างเป็นที่อยู่ของช้างที่มหาสารคามเนี่ย ด้วยเม็ดเงินจากการขายสินค้าขายวัตถุมงคลขายอะไรต่างๆเนี่ย ก็หลายร้อยนะครับหลากหลายร้อยล้านนะครับในการสร้างศูนย์ช้างก็ยังประโยชน์เพื่อช้างแทบทั้งหมด นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับทางศูนย์ช้างช้างทองคำเองเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือไปที่ช้างที่สุรินทร์อีกหลายเชือกนะครับร่วมสามสิบเชือกในการส่งอาหารนะครับให้เงินสนับสนุนกับผู้ที่ขาดแคลนลำบากนะครับในหลายๆขั้นตอนในหลายๆมิตินะครับ เราผลักดันเรื่องช้างบ้านนะครับดูแลเรื่องช้างบ้านจะไม่ได้ไปก้าวก่ายในส่วนของช้างป่านะครับเราจะดูแลในส่วนของช้างบ้านคือ หลายท่านบอกว่า ช้างดุก็ต้องเลี้ยงแบบวิถีแบบชีวิตดั้งเดิมเราพิสูจน์แล้วนะครับว่า ช้างเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจเหมือนกับมนุษย์เราทุกอย่างเลยเพียงแต่ท่านพูดไม่ได้เฉยๆนะครับ ที่ผมเองผมไม่เคยเรียกช้างว่าสัตว์นะครับเราเรียกช้างว่าช้างให้เกียรติช้างนะครับ ก็ขอให้คนไทยทุกท่านนะครับ รักช้างช่วยกันปกป้องช้างปัจจุบันเนี้ย ช้างจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่พันกว่าพันกว่าเชือกเท่านั้นปีหนึ่งก็ล้มเป็นหลักร้อยนะครับแต่อัตราการเกิดหรืออัตราการคลอดเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับผมเองก็จะทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะให้ผู้คนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลเพิ่มขึ้น เกี่ยวกับช้างเกี่ยวกับพ่อพลายเอกชัยแล้วก็ประวัติศูนย์ช้างช้างทองคำ ครับยังไงก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอให้คนไทยมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตถ้าท่านใดเห็นพ่อพลายแล้วก็ขอให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวครับสาธุสาธุสาธุ